อัปเดตข่าวด่วนทันควันล่าสุดนะครับทุกท่านโอ้โหใกล้แล้วใกล้เข้ามาแล้วนะครับผม เวลานัดหมายก็สองทุ่มนะครับผม ยี่สิบนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์นนะครับแมตช์หยุดโลกนัดหยุดโลก นะครับก็ว่ากันไประหว่างอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมแล้วก็ พระครูปลัดธีระหรือพระปีนเสาที่เรารู้จักฉายานี้กันดี นะครับตอนนี้อาจารย์เบียร์ก็กำลังเดินทางอยู่เดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงบางช่วงบางตอนของอาจารย์เบียร์ตอนท้ายๆท้ายๆที่ผมบรรยายแล้วกัน นะครับคือตอนนี้ต้องบอกว่ากระแสแรงมากสื่อหลายๆสำนักก็เดินทางไป แต่เท่าที่ที่ผมหาได้แล้วก็หาเจอนะครับผมก็จะมีทางอมรินทร์ทีวี ช่องแปดนะครับผมช่องแปดคนน่าจะดูเยอะสุดนะ นะครับแล้วก็ สื่อออนไลน์ปากแซบนะครับผมช่องปากแซบนะครับ อ่าแล้วก็ยูทูบเบอร์ยูทูบป้าทั้งหลายแหละนะครับผมก็แห่กันไป อ่านะครับส่วนช่องไหนบ้างผมคงไม่ต้องบอก คิดไปหาดูกันเอาเอง <laughs> มันเยอะอ่าแล้วก็พวกช่อง TikTok นะครับผมก็แห่กันไปเยอะมาก แม้แต่ทนายพัฒน์เองก็ยังไปนะครับผมทนายพัฒน์ก็พลาดไม่ได้เพราะว่าก็ตามติดกระแสนี้มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับสำหรับทนายพัฒน์เนาะ เอ่อแล้วก็นะครับไม่เห็นเห็นแวบๆเป็นน่าจะเป็นสมรักคำสิงไงไหมมีใครบอกว่าพูดเล่นพูดเล่นที่ไหนพระสิ้นคิดบางทีก็พูดเล่นพูดจริงนะ นะแต่ท่านก็เอาจริงเห็นไหม นะครับเห็นแวบๆนะครับผมสมรักคำสิงน่าจะไปกันหมดนะผมว่านักมวยอ่ะ นักมวยที่ไล่มามีคุณสามารถสมรักคำสิงเขาทรายใช่ไหมที่ไล่ๆกันเมื่อวานอ่ะเนาะเออนี่ เป็นไงทุกท่านโอ้โหสุดยอดจริงผมเสียดายเลยผมถ้าผมอยู่ใกล้ผมก็คงจะไปนะที่จริงผมอยู่ไกลผมก็ไปได้เพราะเขาประกาศก่อน วันหนึ่ง นะครับแต่ว่า ผมมองว่าเออมันตอนนี้ผมก็ยังไม่มีอะไรเข้าไปในกรุงเทพเนาะผมก็เลยแบบยังไม่อยากเดินทาง เหนื่อยรถติดลำบากขับรถยากนะในกรุงเทพเนี่ยผมก็เลยเอาทำข่าวออนไลน์เหมือนเดิมดีกว่าอัปเดตให้ท่านได้ทราบเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศของอาจารย์เบียร์ด้วย นะครับส่วนบรรยากาศในงานเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังแล้วกัน ถ้าใครอยากดูภาพก็ไปดูที่ช่องสื่อหลักหรือช่อง ยูทูบป้ายูทูบเบอร์ทั้งหลายเนี่ยนะครับผมแล้วก็ช่อง TikTok ก็เห็นคนไปเยอะนะครับผมมี พระภิกษุนี่ ผมว่าไม่ต่ำกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ รูปนะ เพราะก็เป็นเป็นงานของพระสิ้นคิดอยู่แล้วนะครับงานแบบระดับครูบาอาจารย์อะไรอย่างนี้เนาะ เห็นว่าเป็นวันวันโกน นะครับไปโกนผมไปอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยพระปีนเสาท่านก็มาแล้ว ทุ่มนะครับทุ่มหนึ่งทุ่มสิบห้านาทีพระปีนเสาเดินทางมาแล้วนะครับผม นี่เดินมานั่งแล้วยิ้มบานเลย <laughs> เดี๋ยวผมนัดท่านไว้นะว่า หลังจากที่เคลียร์ใจเสร็จแล้วผมก็จะ ขอแบบ สัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ย นะครับแบบสัมภาษณ์แบบ stream อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมหรือว่าโทรอะไรอย่างเงี้ย ก็นัดท่านไว้แล้วนะครับ เอ่อเพราะว่ามันเป็นการเคลียร์ใจเนาะจบปัญหาผมก็คิดว่าน่าจะคุยกับท่านได้สบายแต่ก่อนหน้านี้มันมีความขัดแย้งมันมีอะไรเยอะผมก็เลยไม่ไม่ไม่เคยเชิญมาช่องผมเลย นะครับอันนี้อันนี้เล่าให้ฟัง นะก็นั่ง ใกล้ๆกับพระสิ้นคิดนี่แหละนะครับผม เดี๋ยวต้องรอดูคืนนี้ว่าจะมีการ พูดคุยยังไงกันบ้างแต่ว่าจะไม่มีการแบบถกธรรมอะไรนะไม่พูดถึงข้อธรรมอะไรกันนะไม่ไม่ไม่นะเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไม่จบว่าอย่างนั้นพระสิ้นคิดท่านก็เป็นห่วง <laughs> เดี๋ยวมันจะไม่จบ เออ นะ ก็ อ่าตอนนี้ต้องบอกว่ากระแสแรงมากเนาะคนก็ไปกันเยอะคนแห่ไปกันเยอะเพราะว่าคนติดตามเรื่องนี้เยอะพอสมควร นะครับก็มีหลายฝักหลายฝ่ายใช่ไหมล่ะคนก็ให้ความสนใจเพราะมันมีดราม่าทีนี้การที่แบบคนไปรวมกันในเยอะแบบนี้นะครับนั่นว่า ไม่รู้ใครมาจากไหนบ้างฉะนั้นผมก็อยากจะเตือนพี่น้องประชาชนว่า มันก็จะมีพวกแบบแฝงมานะแฝงมาแบบหาผลประโยชน์ นะครับอันนี้ผมไม่ได้ว่าช่องไหนนะแต่ผมพูดเป็นภาพรวมเพื่อที่จะให้ข้อคิดให้สติกับพี่น้องประชาชนเฉยๆนะครับฉะนั้นแล้วการที่แบบจะไป สนับสนุนติดตามช่องใดนะครับผมก็ต้องดูให้ดี นะครับถ้ามาแบบแปลกๆอะนะ มาแบบแปลกๆอะนะครับผม อ่าอาจจะแบบมีการเรียอะไรเงินโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็ก็ต้องก็ต้องนึกถึงคำพูดจอนนี่ไว้ นะครับ อ่าหรือทำตัวน่าสงสารแปลกๆนะครับเพื่อที่จะ สร้างความสนใจ นะครับกับ เอฟ ซี อะไรเงี้ยที่ผมพูดนี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่อง YouTube ป้า หรือ TikTok บางช่องอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็ต้องระวังเพราะมันมีการต้มตุ๋นหลอกลวงกันเยอะ ผมก็เป็นห่วงพี่น้องประชาชน ก็เลยเตือน ตอนนี้มันมีไปแล้วแหละผมเห็นแล้วแต่ผมไม่เอ่ยชื่อว่าช่องไหนแต่ผมเห็นแล้วครับผม มีแน่ๆระวังตัวไว้เขาก็จะไปเกาะอาจารย์เบียร์นี่แหละ ถ้าผมดูแล้วเขาอาจจะแบบไปขอตามตามตามอาจารย์เบียร์ เนี่ยครับฉะนั้นแล้ว ดูเอา นะครับผม บางช่องก็มีประวัติมาพอสมควรนะครับอันนี้ผมไม่ได้เอ่ยชื่อช่องนะอย่าร้อนตัวนะครับผม <laughs> ต้องบอกไว้ก่อนแต่ผมเตือน เอฟ ซี ของอาจารย์เบียร์ไว้นะครับผมว่าอย่าไป หลงกลบางคนบางช่อง นะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube ป้า ยูทูบเบอร์ นะครับหรือช่อง TikTok นะครับผม อ่าก็ดูกันเอานะครับ นะอันนี้ผมก็เตือนด้วยความปรารถนาดีเพราะว่าผมก็เห็นมาหลายข่าวแล้ว นะครับผมทุกวันนี้ เขาก็แบบหลอกกันในโลกออนไลน์นี่แหละ นะอันนี้ก็ก็ฝากไว้เป็นข้อคิด โอเคนะครับผมบรรยากาศตอนนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าคนเยอะมากๆนะครับถ้าอยากจะติดตามไลฟ์สดก็เข้าไปติดตามนะครับมันมีหลายช่องทางอยู่ที่ติดตามช่องสื่อหลักเนี่ยช่องแปดตอนนี้นี่อันดับหนึ่งนะครับคนดูหมื่นหมื่นต้นๆเลยนะ ส่วนช่องที่เหลือก็ ไม่ถึงนะครับผมไม่ถึงนะ เออเนี่ย โอ้โหสมรักคำสิงอย่าง ใส่เสื้อขาวเนาะนะครับก็ ไป แต่ว่ากล้องเนี่ย ฉายไปคนเดียวนะ นักมวยคนอื่นมาหรือเปล่าเห็นว่าดาราอะไรต่างๆก็ไปกันหลายคนนะแต่ผมก็ยังไม่คือมันกล้องมันเขาไม่ได้ฉายไปทั่วเนาะมันก็เลยไม่รู้ว่าใครบ้างอะไรเงี้ยก็เลยไม่เห็นหมด นะครับ เออก็บรรยากาศน่าไปนะ อืมบรรยากาศน่าไป โอเคนะครับผมเดี๋ยวให้ไปฟังอาจารย์เบียร์สักนิดนึงเนาะระหว่างที่อาจารย์เบียร์เดินทางบอกว่าขับรถประมาณสักอีกเหลืออีกประมาณสักยี่สิบนาทีว่าอย่างนั้นก็จะถึง ก็ลำลากันตรงนี้เลยฝากกดไลค์กดแชร์ฝากดูโฆษณาจนจบด้วยนะครับทุกท่านโอเคไปฟังอาจารย์เบียร์เลยครับ
อ๋อช่องแปดเขาไลฟ์สดอยู่ ไปดูที่ช่องแปดอ่ะเป็นยังไงบ้างเออแหลมเราเข้าดูช่องแปดหน่อยตอนนี้บรรยากาศเป็นยังไง ไลฟ์สดช่องแปด น่าจะดูจากใน YouTube YouTube ได้ นักข่าวช่องแปดกำลังไลฟ์สดอยู่ คุณบวยก็มาวีวิมุตก็มา มาทำอะไรกัน
พูดนะครับเน็ตผมไม่ค่อยดีครับ
สะดุด ดักรอนี่คือดักรวบกูหรืออะไรเนี่ย หาบริการกันกูหน่อยนะ เดี๋ยวคนเอาอะไรมาตีกระบาลกู กูถือก็สู้ไม่ไหวนะ คอยป้องกันกูด้วยคุ้มครองป้องกันภัยกูด้วย
ที่บอกว่าผิดเนี่ยมันผิดยังไงแล้วก็พยายามอธิบายเลยค่ะว่าสิ่งที่ระบุว่าไม่ตรงกับคำสอน
เอาอีกแล้วไม่ตัวคำสอนอีกแล้ว
เน็ตผม
กูกำลังเดินทางไปใจเย็น
ถ้าเกิดว่าพระปีนเสาอยากจะพูดอะไรอยากจะสอนอะไรก็สอนได้เลยค่ะ
อันนี้หลวงตาพูดแล้วเหรอ
แต่ขอนะว่าไม่ต้องพูดถึงอาจารย์เบียร์แล้วก็คุณแพรรี่เช่นเดียวกันนะคือฝั่งอาจารย์เบียร์แล้วก็คุณแพรรี่ก็จะไม่มี
ข่าวครับ
โอ้คนดูเยอะอ่ะ
การพาดพิงอะไรถึง พระปีนเสาด้วยเช่นกันนะคะเพื่อที่จะได้ไม่ต้องมีเรื่องกระทบขัดแย้งกันอีกนะคะลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยของแต่ละฝั่งแต่ละฝ่ายอะค่ะจะได้ไม่ต้องเข้าไปปั่นป่วนของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอีกนะคะ
แปดแปด
แต่ท้ายที่สุดค่ะทางด้านของพระปีนเสาก็ยังคงยืนยันเลยค่ะว่าอาจารย์เบียร์เนี่ยไม่เข้าใจธรรมสอนธรรมให้คนเข้าใจผิดๆค่ะและยังเป็นหัวหน้าแก๊งกระโถนปลุกปั่นคนมาป่วนในไลฟ์ตลอดเวลาด้วยนะคะ
เอาอีกยังไม่จบ
พยายามที่จะชี้ถึงหลักคำสอนนะคะ
อ๋อโอเค ไม่เห็นมีบรรยากาศล่าสุดเลยคนเยอะค่ะกูเห็นมันพูดว่าคนเยอะแต่ไม่มีใครถ่ายรูปให้กูดูสักคน แอดมินอาจารย์ไลฟ์อยู่แล้วกูจะมีเวลาดูไลฟ์ไหมล่ะกูไม่รู้แล้วแอดมินคนไหนอยู่เดี๋ยวกูยังไม่รู้เลย จียอนมาด้วยเหรอ เขาบอกให้จียอนถ่ายให้จียอนมาด้วยเหรอมามาสายแล้วแนอะไรที่นี่ไม่ได้ใกล้บ้านเลยนะ
ไม่มาหรอก
เออมันจะมาได้ยังไง
ยอมมันก็
ทำขายของมัน
ป่านนี้นั่งปอกมะละกออยู่ละมั้งไอ้ จียอนอ่ะมันจะเอาเวลาที่ไหนมามันขายของบ้างสิ
หรือไม่ก็ตัดผมอยู่ตอนนี้
นี่อ่ะอุ้ยบอกเนี่ยไม่ได้มา สารแหนสู่รู้อีกแล้ว รีบมาค่ะ เออกูกำลังรีบไปเนี่ย กำลังเดินทางไปเมืองโบราณสมุทรปราการไป กราบขอขมาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไปกราบไปขอโทษกันกับพระอาจารย์ธีระพระประหลัดธีระ
ยี่สิบนาที
อีกยี่สิบนาทีถึง